ทำให้ฐานะของการเงินของเขาเนี่ยแย่ลงตามลำดับและในที่สุดเขาก็ล้มละลาย แต่กระนั้นเขายังไม่หยุดที่จะรณรงค์สำหรับการต่อต้านสงคราม ในการประชุมสนธิสัญญาเจนีวาครั้งแรกเนี่ย นักการธนาคารผู้นี้ก็ยังคงเป็นคนเดียวนะครับที่ออกแถลงการตอบโต้การโจมตีสงครามโจมตีการทำสงครามจนในที่สุดที่ประชุมนานาชาติเนี่ยต้องยอมออกกฎหมายต่อต้านสงครามฉบับแรก ปี 1901 ตอนนั้นเขาได้รับ Nobel Prize นะครับขณะที่ตัวเขาไม่มีเงินเหลืออยู่เลยและตัวเขาเนี่ยต้องอาศัยอยู่ในสถานพักฟื้นของคนยากไร้สถานสงเคราะห์แต่เขาเอาเงินทั้งหมดนะครับที่ได้มาจากรางวัลโนเบลเนี่ยให้กับการกุศลและอีก9ปีต่อมาเขาเสียชีวิตอย่างยากไร้ในสถานสงเคราะห์ แต่ทุกวันนี้นะครับเราทุกคนที่นี่ นะครับ คนเจ็บป่วยคนอดอยากยากไร้เหยื่อของสงครามยังคงเป็นหนี้ ในธนาคารผู้นี้นะครับผู้ซึ่งสละทั้งชีวิตของเขา รู้จักคนนี้ไหมครับ รู้จักคนนี้ไหมฮะเห็นหน้าเขารู้จักไหมครับ คนนี้คือองรีดูนังนะครับผู้ก่อตั้งการชาติองค์การกาชาดสากล นะครับเห็นไหมครับธงของกาชาดเนี่ยเป็นธงอะไร คือธงสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งกลับกันนะครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับเป็นธงพื้นแดงกางเขนสีขาวธงกาชาดก็คือ พื้นสีขาวและก็กางเขนสีแดงนะฮะ มีใครเคยไปสวิตเซอร์แลนด์บ้างครับ หลายคนต้องเคยไปผมก็เพิ่งไปมานะครับ ทุกครั้งไปสวิตเซอร์แลนด์ผมรู้สึกว่าประเทศนี้ช่างสวยงามเหลือเกิน มั่งคั่งนะครับและสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยไม่เคยพบกับสงครามทั้งสงครามโลกที่1และสงครามโลกที่2นะครับ บางทีผมอดคิดไม่ได้ บางทีนะไม่แน่อาจจะผิดก็ได้แต่บางทีพระเจ้าจะตอบแทนประเทศนี้เพราะคนคนเดียวเพราะอังรีดูนัง นะฮะทำให้ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ประเทศที่สวยงามแล้วก็มั่งคั่งเหลือเกินนะฮะ และพระเยซูก็จบคำอุปมาของพระองค์ว่าใน3คนนี้ท่านคิดว่าคนไหนปรากฏว่าเป็นเพื่อนบ้านของคนที่ถูกปล้นเขาทูลตอบว่าคือคนนั้นแหละที่สำแดงความเมตตาแก่เขา และพระเยซูจบคำอุปมาบอกว่าท่านจงไปทำเหมือนอย่างนั้นเถิด น่าสนใจมากนะครับเพราะการเชื่อฟังคำอุปมานี้โลกของเราจึงมีสมาคมสมาริตันมากมาย ผมเคยได้ยินชื่อนี้มาตั้งนานแล้วแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะแล้วผมเพิ่งจะมารู้หลังจากที่ผมรู้จักพระเยซูแล้วก็อ่านเรื่องนี้เรามีสมาคมสมาริตันลอที่ช่วยเหลือให้คำปรึกษาทางกฎหมายแก่คนยากจน Samaritan Hospital นะครับบ้านพักสมาริตันหรือ Samaritan Hotline ที่ช่วยสำหรับคนที่จะกำลังฆ่าตัวตายนะครับ ที่น่าสนใจคือเราทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่เราเป็น Good Samaritan ได้เหมือนกัน พระเยซูเปิดโอกาสให้พวกเราทุกๆคน สามารถที่ยื่นมือช่วยเหลือผู้อื่นได้ และเราสามารถเป็นชาวซามารีผู้ใจดีได้เหมือนกัน ตอนจบของคำอุปมานี้พระเยซูไม่ได้บอกนะครับว่าชาวซามารีผู้นี้เนี่ยได้อะไรตอบแทนจากการที่ได้ช่วยเหลือนักเดินทาง แต่ในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัตินะครับพระเจ้าเนี่ยตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าผลดีของการเชื่อฟังนะครับก็คือผลดีด้านทรัพย์สินนะครับของทั้งผู้เชื่อและลูกหลาน ความปลอดภัยจากผู้มุ่งร้ายทางออกเมื่อประสบปัญหาเกียรติและก็การยกย่อง ถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าสัญญาของพระองค์จะต้องเป็นจริงแน่นอนนะครับว่าทุกครั้งที่เรามีปัญหาพระเจ้าจะเปิดทางออกให้เราเมื่อมีผู้มุ่งร้ายพระเจ้าจะป้องกันเรานะครับและเราจะได้รับเกียรติและการยกย่องอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามนะครับพระพรที่ดีที่สุดนะครับที่พระเจ้ามอบให้เมื่อเราเรียนรู้ที่จะรักผู้อื่นเหมือนรักตัวเองนะครับอาจจะเรียนรู้ได้จากเรื่องจริงดังต่อไปนี้ เป็นเรื่องผมอ่านแล้วผมรู้สึกแหมซาบซึ้งใจนะครับเกี่ยวกับศิษยาภิบาลคนหนึ่งที่ชื่อล็อบรีด ท่านล็อบรีดเนี่ยเริ่มพันธกิจนะครับหลังจากจบโรงเรียนพระคริสตธรรมเนี่ยในบรูคลินนะฮะก็ไปเช่าโบสถ์เก่าแก่แห่งหนึ่งมานะฮะแล้วก็เห็นว่าโบสถ์นั้นเนี่ยมันจะต้องได้รับการบูรณะมากเลยและเพราะว่าอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะถึงวันคริสต์มาสอีฟอยู่แล้ว ทั้งท่านและก็ภรรยานะครับก็ช่วยกันอย่างหนักเลยในการทาสีเปลี่ยนวอลเปเปอร์ซ่อมแซมเฟอร์นิเจอร์ ปรากฏว่าวันที่ 19 ธันวาคมนะครับทุกอย่างก็เรียบร้อยถ้าไม่เป็นเพราะฝนกระหน่ำบรูคลินซะก่อน พายุเนี่ยกระหน่ำบรูคลินอยู่2วันเต็มๆเลยนะครับจนกระทั่งมันถึงวันที่ 21 ธันวาคมเมื่อท่านล็อบรีดกลับมาที่โบสถ์อีกครั้งก็ต้องผิดหวังมากเลยเพราะว่า หลังคามันรั่วนะครับแล้วน้ำนี่ก็ไหลลงมา ทำให้ด้านหลังธรรมาสน์เนี่ยเป็นวงกว้างเลยเป็นด่างเป็นวงกว้างล็อบรีดเสียใจมากและท่านคิดว่าคงทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องเลื่อนฉลองวันคริสต์มาส ขณะที่ท่านกำลังกลับบ้านอย่างเศร้าใจนั่นเองนะครับท่านบังเอิญก็ผ่าน flea market นะครับตอนนี้เขียนว่าบังเอิญเดี๋ยวจะดูบังเอิญหรือเปล่านะครับ ผ่าน flea market แห่งหนึ่งนะครับแล้วที่ flea market ที่เป็นตลาดขายของเก่าเนี่ยก็บังเอิญไปเจอผ้าปูโต๊ะอันหนึ่งนะครับซึ่งปักด้วยลายสวยงามมากเลยแล้วบังเอิญที่ผ้าปูโต๊ะนี้ก็มีขนาดพอที่จะปิดรอยด่างบนผนังธรรมาสน์พอดีพอดี ท่านล็อบรีก็ดีใจมากนะครับก็ซื้อมันกลับมาแล้วก็ไปที่โบสถ์ ขณะนั้นเองนะครับหิมะก็เริ่มตกลงมา มีหญิงชราคนหนึ่งข้ามถนนมาอย่างรีบร้อนนะครับแต่เธอก็พลาดรถเมล์งั้นจะต้องรออีก 45 นาที ด้วยความสงสารด้วยความเมตตาท่านล็อบรีก็เชิญหญิงชราคนนี้เข้ามานั่งในโบสถ์นะครับเพื่อหลบความหนาวเย็นและท่านล็อบรีก็ลงมือตกแต่งผนังเนี่ยด้วยผ้าปูโต๊ะที่เพิ่งซื้อมาพอดีนะ ขณะที่กำลังลงมือตกแต่งผนังนั่นเองนะครับหญิงชราคนนั้นก็เดินมาที่ธรรมาสน์นะครับแล้วจ้องมอง ท่านล็อบรีดแล้วก็เอ่ยถามที่มาของผ้า ท่านล็อบรีดบอกเนี่ยเพิ่งซื้อมาจาก flea market เนี่ยตรงนี้เอง หญิงชราก็บอกช่วยดูหน่อยได้ไหมคะว่าที่มุมผ้ามีอักษร EBG ปักอยู่หรือเปล่า ปรากฏว่าพอดูที่มุมขวาล่างก็มีอักษร EBG ปักอยู่จริงๆนะครับหญิงชราคนนั้นก็ตัวสั่นแล้วก็เริ่มร้องไห้ เธอบอกเกือบจะไม่เชื่อเลยสายตาตัวเองเลยนะครับ EBG เป็นชื่อย่อของเธอเองและเธอเป็นผู้ปักผ้าผืนนี้เองเมื่อ 35 ปีก่อน เธอเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นนะคะ ฉันอาศัยอยู่ในออสเตรียและนาซีเยอรมันบุกเข้ามาฉันจำเป็นต้องหนีสามีบอกว่าจะตามมาทีหลังแต่ว่าฉันถูกจับแล้วเข้าไปอยู่ในค่ายกักกันและฉันก็ไม่เคยได้กลับบ้านและก็ไม่เคยได้พบสามีอีกเลย ฉันมาอยู่อาศัยอยู่ที่อเมริกานี้แล้วก็ไม่รู้ว่าผ้าผืนนี้มันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ท่านศิษยาภิบาลก็บอกว่าจะมอบผ้าปูโต๊ะผืนนี้คืนให้หญิงชรานะครับแต่เธอก็ยืนยันบอกว่าให้ติดไว้ที่โบสถ์อย่างเดิมดีแล้วท่านล็อบลีก็เสนอว่าเดี๋ยวจะขับรถไปส่งที่บ้านละกันนะครับแล้วเธอก็บอกที่บ้านเธอเนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสแตนเทนไอแลนด์แล้วก็บังเอิญอีกนะคะที่วันนี้เนี่ยฉันได้งานทำความสะอาดในบรุกลินปกติไม่เคยมาที่บรุกลินเลย คริสต์มาสนะครับมาถึงที่โบสถ์เต็มไปด้วยความอบอุ่นผู้คนมากมายมาพองานเลิกปุ๊บผู้คนก็สัญญานะครับว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่มีชายชราคนหนึ่งนะครับนั่งอยู่แถวหน้าสุดนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านของท่านล็อบลีนั่นเองนะฮะเขานั่งอยู่แถวหน้าสุดแล้วก็จ้องมองผ้าผืนนั้นอย่างเหม่อลอยคงเดาออกเขาจะเป็นยังไงนะฮะ ชายชราผู้นั้นถามว่าท่านสบเนี่ยได้ผ้าผืนนี้มาจากไหนมันเหมือนกับผืนที่ภรรยาเขาปักเมื่อ35 ปีก่อนเหลือเกินแล้วก็บอกว่าผมสัญญานะครับว่าจะตามเธอไปแต่นาซีจับผมได้และผมติดอยู่ค่ายกักกันและไม่เคยเจอภรรยาอีกเลย แล้วก็รู้แล้วครับจะจบยังไง <laughs> คืนนั้นเนี่ยท่านล็อบลีขับรถไปกับชายชรานะครับมุ่งไปหน้าไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในสแตนเทนไอแลนด์และบอกเมื่อประตูเปิดออกนะครับภาพการพบกันของสามีภรรยาที่จากกัน35 ปี ท่านบอกว่าเป็นของคริสต์มาสที่ดีที่สุดสำหรับปีนั้น และจริงๆแล้วมันดีที่สุดสำหรับชั่วชีวิตของท่านเลยนะฮะ บางครั้งบางคราวนะครับการอิ่มใจจากการที่เราช่วยเหลือผู้อื่นอาจจะเป็นพระพรที่ดีที่สุด ที่พระเจ้ามอบให้กับเราก็ได้ หลายคนมาเป็นคริสเตียนแล้วก็ถามตัวเองว่าทำไมนะทำไม miracle ของพระเจ้าไม่เคยเกิดกับชีวิตฉันเลย ฉันอยากจะเจออย่างนี้บ้างอย่างการแหวกทะเลแดงบ้างอย่างการขอไฟมาจากภูเขาคาเมลขอไฟลงมานั่นบ้างหรือการอธิษฐานแล้วคนตายฟื้นขึ้นมา หลายคนอาจจะคิดว่าปาฏิหาริย์ที่เกิดในพระคัมภีร์ไม่มีวันเกิดขึ้นกับชีวิตของตนเอง พระเจ้าอาจจะไม่มองแบบนั้น พระเจ้าอาจจะปรารถนา ให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกๆคน แต่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์แบบนั้นแต่อาจจะเป็นปาฏิหาริย์แบบ ที่ภาพของคนต่างเพศต่างวัยต่างเชื้อชาติต่างสีผิวโอบกอดกันด้วยความรัก หรือภาพแบบนี้ นี่คือแองเจลิน่าโจลี ดาราสาวฮอลลีวูดผู้มั่งคั่งมีชื่อเสียงร่ำรวยกับเด็กน้อยคนหนึ่งนี่คือแมดด็อกเด็กเขมร ซึ่งกำพร้าและไม่มีใครต้องการ ดูสองคนนี้นะครับจับมือกันจูงมือกัน ดูเขามีความสุขไหมครับ นี่ก็มีความสุขมากจริงๆหรือว่าภาพแบบนี้นะครับนี่คือคุณแม่เทเรซา ผู้หญิง ที่ทั้งชีวิตนี้ไม่รู้อะไรเลยนอกจากเชื่อฟังและรับใช้พระเจ้าและได้สมญานามว่าเป็นแม่พระของโลกนี้ กับเลดี้ไดอาน่าผู้หญิงสูงศักดิ์แต่มีชีวิตที่ทุกข์ระทม ผู้หญิงของสองโลกได้จับมือกันและได้เจอกัน หรืออย่างภาพนี้ที่อยู่ในประเทศไทยของเราเองนี่คือภาพสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ท่านประทับอยู่ท่ามกลางชาวบ้านผู้ยากไร้ ประทานความช่วยเหลือให้ ตอนผมตามเสด็จใหม่ๆผมรู้สึกประทับใจมาก สมเด็จท่านนั่งอยู่กับพื้นพับเพียบอยู่กับพื้น6 ชั่วโมงไม่ลุกเลย ถามทีละคนมีอะไรบ้างที่จะให้ช่วยเหลือ เป็นภาพที่ผมรู้สึกประทับใจมากไม่มีกล้องถ่าย ไม่มีใครมาคอยดูสิ่งที่ท่านมอบให้คือความรักความเมตตา นี่ต่างหากคือ miracle ที่พระเจ้าปรารถนา บางครั้งนะครับการเรียนรู้ที่จะรักผู้อื่น คือความมหัศจรรย์ที่พระเจ้าปรารถนาความมหัศจรรย์ที่ใครๆก็สามารถมีประสบการณ์ได้ miracle ที่เริ่มต้นด้วยการที่เราเรียนรู้ที่จะรักพระเจ้า ที่เราจะมีกำลังที่จะรักผู้อื่น miracle ที่เริ่มต้นง่ายๆเริ่มต้นจากหญิงชราเชิญหญิงชราคนหนึ่ง เข้ามานั่งพักในโบสถ์ miracle ที่เริ่มต้นง่ายๆอนุญาตให้เด็กคนหนึ่งเล่นเปียโนในงานใหญ่ นั่นคือสิ่งที่สำคัญ ที่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะรักผู้อื่นและความรักจะต้องแสดงออกด้วยการลงมือกระทำไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่ว่าน่าสงสารจังเลยนะแล้วเดินผ่านไป ไม่ใช่เห็นแล้วอยากช่วยเหลือจังเลยนะแล้วก็ปิดทีวีเสีย ความรักที่แท้จริงจะต้องลงมือกระทำ ด้วยการให้โอกาส ให้ความเมตตา โดยไม่ตัดสินคนเหล่านั้นให้เวลาที่เรามี ให้พรสวรรค์ที่เรามี ถ้าคุณไม่มีอะไรเลยแค่นั่งลงกับเขา จับมือเขาร้องไห้กับเขาเมื่อเขาเสียใจยินดีกับเขาเมื่อเขายินดี หรืออาจจะมอบทรัพย์สินเงินทองให้ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้คือมนุษย์ในโลกนี้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบเลย นอกจากพระเยซูเท่านั้น ต่อให้เราร่ำรวยขนาดไหน เราเก่งขนาดไหนเรามีเงินขนาดไหน มนุษย์แต่ละคนไม่สมบูรณ์แบบ เราแต่ละคนเหมือนจิ๊กซอว์แต่ละตัวเป็นจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆจิ๊กซอว์ไม่เคยสมบูรณ์แบบด้วยตัวของมันเอง ต่อเมื่อเราเติมส่วนขาดของกันและกัน เมื่อนั้น จิ๊กซอว์ถึงจะต่อกันเป็นภาพได้ เราต้องมองว่าเราจะสามารถเติมส่วนขาดของผู้อื่นได้อย่างไรบ้าง และผู้อื่นจะเติมส่วนขาดของเราได้อย่างไรบ้าง ด้วยความรักด้วยการเอาใจใส่ เมื่อจิ๊กซอว์แต่ละตัว <coughs> อยู่เป็นตัวก็ไม่มีความหมาย ต่อเมื่อประกอบขึ้นเป็นภาพถึงจะได้ภาพที่สวยงาม และที่สำคัญคือถ้าเราซื้อจิ๊กซอว์มา 2,000 ตัวต่อไป 1,999 ตัวขาดไปตัวเดียวภาพนั้นก็ไม่สมบูรณ์ นะภาพมันจะสมบูรณ์ได้นะครับจิ๊กซอว์ทุกตัวต้องต่อกันพอดี โลกของเราก็เหมือนกัน จะเป็นภาพที่สมบูรณ์ในสายพระเนตรพระเจ้าได้เราทุกคน ผมขอย้ำว่าทุกคน จะต้องเติมส่วนขาดของกันและกัน ต้องเกาะเกี่ยวกันและกัน ต้องรักกันและกัน เราทุกคนอยู่ในแผนการของพระเจ้า ที่เราอธิษฐานอยู่ทุกวัน ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ เราอธิษฐานเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับหรือเราปรารถนาให้เป็นอย่างนั้นมาจริงๆถ้าเราปรารถนาให้เป็นอย่างนั้นจริงๆเราต้องสำนึกไว้เสมอว่าเราทุกคนอยู่ในแผนการของพระเจ้า แผนการที่จะสร้างโลกที่ปราศจากความรุนแรง โลกที่เต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความเข้าใจ โลกที่ทั้งเด็กๆและผู้ใหญ่จะสามารถจ้องมองได้เหมือนกับจ้องมองสวนสนุก เราจะช่วยแผนของพระองค์เนี่ยให้สำเร็จได้นะครับ สำหรับวันนี้จำไว้คำคำเดียว ท่านจงไปทำเหมือนอย่างนั้นเถิดขอบคุณพระเจ้าครับ
โอ้โฮเข้าใจ get เลยอะว่าการที่เราแสดงออกความรักให้กับผู้อื่นเนี่ยจะทำให้คนอื่นเนี่ยสัมผัสพระเจ้าโดยที่เราอาจจะไม่ต้องพูดอะไรเลยก็ตาม
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าพระเจ้าสอนว่าชีวิตของเราดังยิ่งกว่าคำพูดนะคะคือการกระทำของเราเนี่ยจะมีน้ำหนักแล้วก็ทำให้คนเนี่ยได้รับรู้มากกว่าสิ่งที่เราพูดอีก
ถูกต้อง ใช่แล้วถูกต้องเลยนะคะเอาล่ะช่วงนี้นะคะหมดเวลาของรายการแล้วค่ะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยอยากจะแนะนำติชมรายการเนี่ยเขียนเข้ามาได้ตามที่อยู่ของรายการหรือว่าจะอีเมลเข้ามาก็ได้บอกมีหนังสือกำลังใจนะคะเล่มนี้แหละที่จะส่งไปให้คุณผู้ชมถึงบ้านฟรีๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้เวลาของรายการคริสตจักรในบ้านก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันได้ใหม่ทางสถานีโทรทัศน์
ค่ะ
NBT วันเสาร์เวลา 4 นาฬิกาค่ะวันนี้อีฟพี่โบต้องขอลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ
เธอจะเจออะไรและเมื่อวานจะเป็นยังไง จะร้ายจะดีเท่าไหร ก็ขอให้เช้านี้เป็นวันที่สดใส และเติมกำลังใจให้เต็ม แค่ทุกทุกวัน เพียงเธอมีหัวใจ ให้พร้อมที่จะก้าวไป ให้ใจของเธอเปิดออก และพร้อมที่จะต้องเจอสิ่งใหม่ ได้พบเรื่องราวมากมายให้เธอ เรียนรู้ จะสุขจะทุกข์แค่ไหนเธอจะรับมัน โดยไม่กลัว